มาดูรถไถคูโบต้า L5018 ของเกษตรรุ่งเรืองครับ ก็เป็นรถในฝันคันหนึ่งที่อยากได้ครับ เนี่ยไม่รู้จะมีโอกาสได้ซื้อป่ะ ยังไม่เห็นตอนขับนะครับ ยังเห็นตอนทำงาน นี่ครับ ทีมงานสามหลักครับ โอ้ย ตอนนี้ก็เป็น รองนายกอบต.แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็ทีมแม่ครัวนี่ก็รถดำ เออทำไมต้องเซลด้วยวะ ไม่เอานะ เออไม่กรูโกบอย่าง มาดูรถเทรลเลอร์ครับ นี่ครับเก่าเก็บ เก่ายังมีสไตล์ นี่อะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่ครับ อย่างเท่เลยครับ รุ่นนี้อย่างเท่เลย นี่ครับ โอ้ย บึกบึนนะครับ <coughs> บึกบึนแข็งแกร่งนะครับเนี่ยโอ้ยดูครับ แข็งโป๊ก หายากนะครับรุ่นนี้ที่จะเอามาทำแบบนี้นะครับที่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้นะครับใช้งานได้จริงอะครับ ผมดูแล้วไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถเท่าไหร่นะครับ แต่เห็นว่ามันสวยดีครับ ผมดูว่ามันคลาสสิกนะครับ นี่ ดูข้างหน้าโอ้ ข้างหน้ายังรอเลย นี่ครับ เดี๋ยวเจ้าของรถไม่อยู่ครับ ขออนุญาตถ่ายข้างในหน่อยนะครับ โอ้โหมีเครื่องรางของขลังด้วย นี่ครับ ขอขึ้นหน่อยขออนุญาตขึ้นหน่อยเด้อ โอ้โห นี่ครับ ข้างในโอ้ยพี่น้องครับ นี่คลาสสิกมากพัดลม สาธุ โอ้ยมีรูปอะไรนี่ครับของขลังครับเครื่องรางของขลัง นี่ครับ อ๋อเป็นอิซูซุ เดี๋ยวไปขึ้นฝั่งนู้นครับ โอ้โหอะไรเพียบพร้อมครับเนี่ย standby ตลอด รุ่นนี้คลาสสิกมาก ลง โอ้ย เดี๋ยวไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้โห LED มี LED ด้วยครับ อย่างเท่เลยจ้าบมากเลย มาดูอีกข้างนึง โอ้ยกล้องอาจจะสายนะครับ โอ้พี่น้อง โอ้ยโครงสร้างภายในครับ ไม่บังครับนี่ครับ โอ้นี่ครับ เครื่องปรุง เครื่องรางของขลัง กูขอยกมือไหว้สาธุ ท่านดูครับ โอ้ ดูวิสัยในการมองเห็นนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับนี่ครับอันนี้ก็ข้างในครับ โอ้กุญแจมีไม่กล้าติดเครื่องครับ พอขึ้นมานี่ก็ไม่ได้รับอนุญาตครับ นี่ครับ อีซูซุ นี่ครับระบบเกียร์ โอ้โห ดุดันแบบไม่เกรงใจใครเลยครับ นี่ สวยงามครับสวยงามคลาสสิกมาก พวงมาลัยโอ้โห ติดพวงมาลัย ดูลักษณะโอ้โหพวงมาลัยติด ร่องขาเลยครับ นี่ก็พามาชมบรรยากาศ แบบ ท้องทุ่งนาเลยครับเนี่ย นี่ครับรถเทรลเลอร์ เอาไว้ ขนรถแมคโครครับ เดี๋ยวนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาครับ ก็คลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ ขอสวัสดีครับ